ที่ก็ถือเจ้าผู้เดียวแล้ว
ข่อยลบดีตาย
ลบเนี่ยจะสิไปลบใส่
เจ้านั่น
พุ่นน่ะเมียนเมียนของพุ่นต้มกาแฟว่าพี่น้องเบ้าสีครับส้มที่เก็บได้แล้วครับพี่น้องครับ ส้มโอ้นี่ครับพี่น้องยานี่นี่โอ้ยาเหลืองยาเหลืองเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้กากน้ำตาลครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นคล้ายๆกากน้ำตาลบ้านเฮานะครับยาตัวเนี้ย จะเป็นยาอะไรแมลงนะครับ บางเทื่อก็ผสม ผสมเป็นในยาหวาน ยาหวานน้ำครับพี่น้องผสมหวานแล้วก็อะไรแมลงไปในตัวเลยนะครับมันจะผสมสองอย่างครับ เห็นแล้วยาเหลือง กินข้าวแล้วพอดีครับพี่น้องโอ้ยแมันกินข้าวพออิ่มตัวเนี่ย เมียนพระเขาแล้วพอดีมาเลยครับ เครื่องบินพี่น้องมาฉีดยา แมนแมนฉีดยาลบซะก่อนเด้อ ฉีดมาฉีดเส้นคนกำลังเฮ็ดงานอยู่เก็บบักสมมาฉีดพอดี นั่นมาอีกแล้วนั่น นี่ครับพี่น้องฉีดยาบักสม เอาแลนแลนซื้อหัวพอดีนะลบลบลบ
ตายแนวนี่
วนไปวนมานี่ล่ะมือเนี่ย มันเป็นยาหวาน ยายังอ่อนยาอะไรแมง
รู้เหรอ
เออ ยาอะไรแมงเบิ่งแมงมันสิลงเป็นเม็ดเบิ่งอยู่ใบมันนี่
ปีนั่นไอ้ปีใส่หัวเลยเนาะปีนั่นหัวเหลืองลุยเนาะ
เออ ยาคล้ายๆกากน้ำตาลไหม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งจังหน่อยครับพี่น้อง พอดีกินข้าวแล้วครับพี่น้องก็แม่นกินข้าวพอแล้วครับ กินข้าวอิ่มพอดี คุณ
มากลับบ้าน
กินข้าวอิ่มพอดีครับ เดี๋ยวปีนรถไทยแล้วบัดเห็นมั้ยเนาะบัดพี่น้อง
โอ้ยคือต้นมายาก็อันตรายไปเลยพี่จอย
มาแล้วครับทางนี้จะย้อนแสงจังหน่อยครับ
มาแล้วเฉียวเลยเฉียวหน้าเลยนะ
มาแล้วครับมาแล้ว ฉีดยาส้มแมงโกลิส เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งครับพี่น้องว่าเป็นยาหยัง พอดีเมียนพระเขาแล้วพี่น้องก็เป็นบ่แล้วครับมันกินเขา เกือบบ่อิ่มไปแล้วครับ ยังไม่เสร็จเหลือปลาห้าอยู่เดี๋ยวกลับมาฉีดปลาห้าอีก นี่ครับ ฉีดยาส้มแมงกอลิดครับพี่น้องครับส้มแมงกอลิด แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเก็บแล้วพี่น้องเพิ่นจะฉีดยายาหวานหรือว่าเป็นยาไล่ ไล่พวกแมลงวันนะครับพี่น้องแมลงวันพวกศัตรูพืชครับพี่น้อง นี่ครับโอ้คือวนไปไกลแต่กลับมาบ่เนาะบัดนี้
หมดแล้วหมดแล้วฉีดแล้วแล้ว
ป้าหาสิทธิ์ไป
ไปแล้วไปเอายาแล้ว
ไปเอายายาเบิดต้นนะ คุณไปแล้วพี่น้องยาเบิด น่าจะเหลือป้าหาครับพี่น้องท่านได้ฉีดนี่ ตอนนี้ฉีดหนึ่งสองสามสี่คุณไปไกลครับพี่น้อง
ฉีดยาก็ไม่บอก
ฉีดยาก็บ่บอกหัวหน้าก็บ่ได้บอกนะฉีดยา สั่งมาฉีดยาแต่พอดีได้กินเขาวอิ่มอยู่
พี่นายต้องกินของที่แล้วพี่นะ
เออ
บินความ
<laughs> บินขวมหัวเลย ปีนรถพี่น้องหันเห็นหน่อยนึง
เอาเอาบอกเขาไปอันลอกทางแต่ยุ่ยนี่ก็บอกอีกวักนึงนะ
นะ บอกหนึ่งบ่ อิหยังอีกนะกินเขาแล้วกินหยังกาแฟบ่เขาฉีดยาใส่ให้เป็นหยังเราบ่หั่นน่ะ ฮะ <laughs> ม่วนถึกยาแล้วบ่ เบ้าสีเกต สิก็ถึกเจ้าผู้เดียวแล้ว
ข่อยลบดีตาย
ลบเนี่ยจะสิไปลบใส่
เจ้านั่น
พุ่นน่ะเมียนเมียนของพุ่นต้มกาแฟบ่พี่น้อง เบ้าสีเกต โอ้ยข่อยว่าเลยแล้วบ่เขาสีดลงแก้วกาแฟแล้วบ่
มีดอกมีดอก
เบิ่งดู เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องว่ามียาอีหยัง คือบ่เห็นบ่หลายบ่เฮ้ยเที่ยวเนี่ย
มันบ่มีพูดมันก็พูดมันกลางพูด
มันสีดนี่ล่ะ
ทีนี้มันก็ถึงข่อยตัว
มันคือบ่เห็น
ถึงนี่ดอกมาถึง มาสินี่ถึงเฮาเนาะ
เดี๋ยวยังเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่ามันเป็นยาอีหยังเบิ่งตรงหัวร่องครับ บ่ฮู้ว่าเป็นยาหยัง พอดีกินข้าวแล้วพี่น้องเกือบงานเข้าตัวเนี่ย เกือบได้เซากินข้าวกลางคันตัวเนี่ย สีดลงพระเขาก็เรียบร้อยเลยแหละ แต่เก่าหัวหน้าเพิ่นจะเตือนอยู่นะครับเพิ่นจะบอกอยู่ว่าเขาจะมาฉีดยาแต่แถวนี้บ่ได้บอกครับ
เตือนปีนั้นก็บ่เตือน
ปีนั้นก็บ่บอกว่า
กินเขาจังซี่ละ
บัดอยู่ปานพระลำคือบอกอยู่ซั่นน่ะ คนโอ้งานหนักกว่านี้คือได้ดมยา
ดมยาแล้วครับงานหนักหลาย
ฮะ งานหนักหลายดมยาแล้วพี่น้องเก็บผักสม
พ่อได้ไหมยังไงนอนเด้อ
<laughs> เนี่ย
ใช่แล้วมันเจ็บที่แม่งหมดแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งดูมันมียาอหย่างคือบ่เห็นยาเห็นหยัง
ยาเหลืองเนี่ย
สิทธิ์ยาเหลืองบ่เพราะว่าคันคันเป็นกากน้ำตาลนี่มันได้เห็นเนี่ย
มันบินไล่ฝุ่นซื้อฝุ่นมันเกาะ
ฝุ่นมันกว่าคนเก็บยากบ่ ปลานี่เก็บแล้วแล้วครับพี่น้องแต่บ่เห็นครับ นี่ครับแมงวัน แมลงวัน ฉีดยาอะไรแมลงวันทองยา บ่ให้มาตอมบักสมนะครับมาไข่ใส่บักสม บ่เห็นนะครับพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นยาหยังน่าจะเป็น ถ้าเป็นแตะกอนบางทีมันมาฉีดจะเป็นคือยังกากน้ำตาลนะครับยากากน้ำตาล นี่ครับบักสมที่เก็บแล้วแล้วครับพี่น้องครับ ส้มโอ้นี่ครับพี่น้องยานี่นี่โอ้ยาเหลืองยาเหลืองเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้กากน้ำตาลครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นคล้ายๆกากน้ำตาลบ้านเฮานะครับยาตัวเนี้ย จะเป็นยาอะไรแมลงนะครับ บางเทื่อก็ผสม ผสมเป็นในยาหวาน ยาหวานน้ำครับพี่น้องผสมหวานแล้วก็ไล่แมลงไปในตัวเลยนะครับมันจะผสมสองอย่างครับ เห็นแล้วยาเหลือง เออไอยาบ่แม่นบ่แม่นว่าเหลืองเลยออกสีน้ำตาลนะเป็นกากน้ำตาล เออกากน้ำตาล เป็นยาอะไรแมลงยาป้องกันนะ ไล่แมลงวัน อืมนั่นแหละอันเดียวกันกับสีดอกม่วงแหละไล่แมลงวัน อืม นี่ครับแมงวันอย่ามาตอมเลยครับพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ครับพี่น้องธรรมดานี่จะบ่มีนะครับแมลงวันเนี่ย นี่ครับบ่เห็นแมลงวันนะครับอยู่ในเนี่ยนี่ครับมาแล้วนี่ นี่ครับพี่น้องเริ่มมาแล้ว นี่ครับ พอได้กินจะมาเลยครับแมลงวันฉีดยาแล้วมาเลยได้กินนี่ครับยา ยาดีหลีพี่น้องมาถึงสองนาทีผุนมาเลย จะเฮ็ดให้แมลงวันมาตอมตอมแล้วก็จะจะเป็นหมันครับพี่น้องเฮ็ดให้มันเป็นหมันนะครับ นี่ครับ พอมันมาตอมมาดมแล้วมันก็จะเป็นหมันเป็นหมันแล้วก็จะบ่สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ครับพี่น้องเนี่ย แต่บ่แม่นว่าฆ่าให้ตายนะครับเป็นยาล่อแมลงครับพี่น้องล่อแมลงให้มาตอม แล้วก็จะไข่ไข่บ่ได้จะเป็นหมัน คือว่าเฮ็ดให้สูญพันธุ์ครับพี่น้อง นี่ครับป้องกันไว้ครับ นี่ครับเก็บบักส้มมื้อนี้ก็หลายบล็อกผมเก็บบ่ทันครับพี่น้องเอาเมียนยังบ่ทันเดี๋ยวจะได้เอาบล็อกเข้าให้เพิ่นก่อน นี่ครับ ส้มแมงโกลิด อยู่สวนส้มแมงโกลิดกินข้าวแล้วก็พักผ่อนจังหน่อย พักผ่อนจังหน่อยจวดต่อมื้อนี้เหลือบ่หลายเหลือยี่สิบสองบล็อก ยี่สิบสองบล็อกก็เลิกสี่โมงครึ่งคือเอาละครับพี่น้อง บักส้มบ่ดกครับปีเนี่ย ธรรมดายี่สิบสองบล็อกนี่ เก็บบ่พอสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง แต่นี่สี่ชั่วโมงจักสิแล้วบ่แล้ว ดบ เอ็กซ์ แอล ทั้งหนึ่งดมยาพี่น้องทั้งหนึ่งดม เอฟ แอล แล้ว
บูครับบู ผมว่าบู
บูบ่วันเอ็กซ์ แอล โอ้บูตัวเนี่ย
บูปลอมครับนี่กาแฟครับอยู่ข้างใน
เข้มบูเข้มบูตัวเนี่ย <laughs> บ่บูบ่ได้พี่น้องงั้นหนักเก็บบักส้ม ดบจังหน่อยกินข้าวแล้วพักผ่อนอ๋อมาสิ ก็บ่บอกกันเนาะยาก็ได้ ฟังนี่เก็บแล้วครับพี่น้องฟังนี่แล้วแล้ว เหลืออยู่ปลานี่ครับยังทันได้แล้วนี่ ปลาสอง นี่ครับ กับบ่ยาวครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาพี่พี่น้องเบิ่งเครื่องบินฉีดยาแล้วก็เบิ่งบักส้มที่เก็บไว้น้ำครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับ พี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่น้องครับนี่ครับ รอชมบรรยากาศที่ว่าการเฮ็ดงานวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องครับนี่ครับก็จะย้ายบล็อกไว้ในร่องแบบนี้ครับพี่น้องเขาไปเก็บก็จะใส่รถไถครับถอยออกมาครับพี่น้อง รถไถถอยออกมาค่อยเอารถไม่ทู่มาตักไปขึ้นรถ ส่งโรงงานครับพี่น้องครับ ครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่พี่น้องครับ